ดีขึ้นยังฮะ พูดได้ยัง ต้องแยกนอนนะครับ เออพี่ด้าพยายามแม่จะรู้เลยค่ะทุกคนพอดีว่าแพนด้าเขาไปหาหมอมาแล้วนะคะเพื่อนๆไปหาหมอมาแล้วฉีดยาไปสองเข็มแล้วคุณหมอก็ให้ยามากินคุณหมอก็แจ้งว่าพี่แพนด้า น่าจะเป็นอ่าหลอดลมอักเสบนะคะทุกคนก็คือยังไม่ถึงกับหวัดแมวนะคะทุกคนเนาะก็คือว่าแต่ถ้าแยกเด็กๆได้อย่างถ้าเพื่อนๆดูคลิปนะคะทุกคนแม่แพนด้าลงคลิปให้ดูอยู่นะคะทุกคนก็คือให้แยกแต่คือถ้ามันสุดวิสัยจริงๆก็คือปล่อยรวมแต่ก็คือเวลาพี่ด้าไม่สบายแม่จะรู้ค่ะทุกคนพี่ด้าเขาจะไม่เอาใครเลยก็คือจะไม่มีใครนอนใกล้พี่แพนด้าเลยค่ะเพื่อนๆเนาะก็ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแพนด้านะคะทุกคนพี่ด้าบอกสบายดีพี่ด้าไหวอยู่ค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆติดตามแพนด้าตั้งแต่แรกใช่ไหมคะทุกคนจะรู้ว่าแพนด้าถ้าเวลาเจออากาศนะคะทุกคน ไม่ว่าจะข้างนอกหรือข้างใน เปลี่ยนปุ๊บหรืออะไรปุ๊บแพนด้าเขาจะป่วยก่อนใครเลยนะคะทุกคนอากาศอาการของเขาดูง่ายค่ะทุกคนตาจะโบโหลแต่ทานอาหารได้นะคะทุกคนแล้วก็เสียงค่ะทุกคนเสียงจะแหบค่ะก็คือแม่ก็คือ ต้องพยายามดูเด็กๆนะคะทุกคนว่าดูทุกวันหมั่นดูค่ะว่าอาการของใคร อ่าเปลี่ยนแปลกผิดปกติค่ะทุกคนเราจะได้แก้ไขทันนะคะทุกคนคือ นี่ค่ะทุกคนเนาะถามว่าเหนื่อยไหม ตอนนี้กำลังจะแก้แก้ปัญหาได้ทีละอย่างละอย่างพี่ด้ามาป่วยอีกค่ะทุกคนเหนื่อยอีกค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องวิ่งเข้าไปดูก๋วยจั๊บบ้านที่บ้านโน้นด้วยค่ะเดี๋ยวก็ออกดูออกมาดูแพนด้าด้วยส่วนเด็กชายกะเพราแม่บอกว่าให้แยกกับพี่ด้านะ เด็กชายกะเพราเขาก็จะมานั่งเฝ้าพี่แพนด้าอยู่นี่ทุกคนดูสิคะดูน้ำหน้าทำตาสิคะทุกคนเออ ก็อยากนอนกับเขานะคะทุกคนแต่ว่าแม่แยกกะเพรา กะเพรารู้เรื่องนะลูกนะนะ รู้เรื่องไหมครับ เก่งนะคะทุกคนเวลาพี่นางไม่สบายอย่างเงี้ยนางก็เหมือนรู้เรื่องนะคะเพื่อนๆอ่าเหมือนรู้เรื่องนะ แล้วไม่งอแงด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ไม่พยายามเพราะพี่ด้าเขาไม่เล่นด้วยไง เออแต่น่าสงสารค่ะทุกคนเด็กๆหงอยกันหมดเลยค่ะเพราะว่าปกติพี่ด้าเขาจะเป็นพี่ใหญ่หัวโจกประจำบ้านพาน้องเล่นค่ะทุกคนดูง่ายมากเลยคนไม่สบายพี่ด้าสู้ไหมลูกไหนไหนยกมือหน่อยเร็ว ด้าครับ สู้ไหมครับ <laughs> คนป่วยค่ะทุกคนชู้ๆยกมือไม่ไหวยกขาแทนแล้วกันพี่ด้าบอก <laughs> กะเพรา กะเพราบอกพี่ด้าชู้ๆครับ ชู้ๆครับ ชู้ๆนะครับเออ ใช่ไหมครับ เนาะ กะเพราบอกพี่ด้าชู้ๆนะครับ ใช่ไหมครับโอ้ย <laughs> เด็กชายกะเพราครับทุกคนเขาเป็นห่วงพี่เขาแหละไปแล้วนะครับทุกคน ไปแล้วครับ